วิวไหม
เห็นวิว
เดี๋ยวเรา
Will you marry me อะไร
บายลูกมา
อย่ามาอย่ามา
อะไรน้องขอก่อน
น้องขอกอดนะฮะไม่ต้องน่ารัก
น้องเนสนี่รุ่นย่า
คุณ
รุ่นหนึ่ง
ไม่เป็นไร ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
8 ปีเองเนาะ
นี่ไง
เมื่อกี้แอบฟังไปอายุเท่าไหร่แล้ว18
เท่าไหร่นะ
19
เท่าไหร่นะเนี่ยเท่าไหร่นะ
19ใช่ค่ะ
มานี่บายบายบอก18พี่แนนอายุเท่าไหร่ครับ28 โอ้
เอาละของ
ยนี่เราขอแล้วขอก่อน อะไรนะนานๆนานๆฝั่งซ้าย
เนสครับเนสครับ นี่ เอาก่อนเอาก่อนขอก่อนขอก่อนขอก่อน
ทีมงานเดี๋ยวมาช่วยน้องนิดนึง เดี๋ยวสัมภาษณ์กันเนาะ
คือบางทีเนี่ยหลายคนเนี่ยอยากจะส่งของ
ไม่เนาะ ใช่เราเข้าใจ
เอางี้ดีกว่าถ้าแฟนคลับไว้กับเนสหมั่นไส้ต้นซ่ากับซีแนมปลาแบงค์พันใส่หน้าได้เลย
ว่า
เอาเลยมาเลย ฮะ
เรื่องตรงนี้
คืออยาก
อยากถูกมันไส้เหมือนกัน
เป็นน้องเล็กจากบ้าน AF9 นะเราไม่ได้มาคนเดียววันนี้นะคะมีไบรท์มาด้วย
ครับผม นี่
มาเหลือโซ่ ต้องลดกี่กิโลเท่าน้อย พร้อมมากเลยอ่ะ
น่ารักตัวเล็กน่ารัก
น่ารักอ่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงฮะได้มาร่วมกิจกรรมที่เรียกว่าได้บุญด้วยนะ รู้สึกไงครับ
ค่ะ
ถือว่าต้องขอบคุณมากๆค่ะที่ทางดาราเดลี่นะคะให้โอกาสเนทแล้วก็ไบร์ทนะคะได้มาร่วมงานดีๆอย่างนี้ใช่ได้มาร้องเพลงเพราะแล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญใช่ไหมคะเกี่ยวกับการซื้อเสื้อก็คือเงินบริจาคทั้งหมดเนี่ยไปให้ผู้ป่วยด้วยใช่ได้บุญกันทั่วหน้าเลยจ้ะ
อ่ะไหนๆพูดถึงเสื้อ
ครับ
สักนิดหนึ่ง
ยังไง
คนเดียวไม่ได้เน้นมาไปต้องมาด้วย
อ๋อเหรอ
บายบาย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยสิ
เดี๋ยวตอนจบดีไหม
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
ทำไม
อะไรคุณอะไรเนี่ยคุณอะไร
อะไร จะไปพาน้องเข้ามา
คุณอะไรเนี่ย
พาน้องมา
นี่คุณแฟนคลับเขาอยู่เยอะแล้วคุณไป
จับนานๆได้ไหม แม่อย่าเพิ่งตีเขาน้องตัวเอง วันนี้มาคู่กัน
เดี๋ยวนี้ใกล้กันนิดหนึ่ง
นะมาเลยใกล้กันลูกใกล้ๆน่ารักเนอะโอ้สองคนนี้
ใกล้นิดหนึ่ง น่ารักไหมฮะ สองคนนี้เป็นอะไรกันจ๊ะ
เพื่อนร่วมงาน
เป็นเพื่อนกันแต่เป็นคู่จิ้นไงคู่จิ้นคือแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไหนๆมาคู่กันวันนี้แล้วขอโอกาสนิดหนึ่งมาช่วยร่วมกันทำบุญ
ครับ
เรามีเสื้อมาใครเป็นแฟนคลับไบร์ทเนสมาร่วมกันทำบุญดีกว่า
เอามันเลยดีกว่า
เลย
ขอเสื้อหน่อยขอเสื้อหน่อ
ใช่เสื้อหน่อยขอเสื้อหน่อย
ย